แน่นอนเมื่อวานนี้นะครับประกาศอย่างเป็นทางการ โทษทีจะพูดเป็นทางการก็ไม่ใช่ เพราะว่าคะแนนของเขาสูงกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ครับว่าที่ประธานาธิบดีนะครับคนที่ 45 ของสหรัฐอเมริกาให้ดูภาพนี้หน่อย
ค่ะ
ภาพวินาที ถือว่าเป็นการเปิดตัวประมาณ <coughs> ตี 3ตี 4เมื่อวานที่อเมริกา
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่รอคอยกันมา เพราะว่าคะแนนเนี่ยโอ้โหมันยังไม่เป็นทางการตอนนั้นแต่พอมันเกิน
ครับพี่
270 ปั๊บนะฮะทรัมป์ก็ลงมาพร้อมกับครอบครัวนะประกาศชัยชนะ นี่ไง Sorry to keep you waiting โทษทีให้รอนานไปนิดนึง
อืม
จริงๆ เมื่อวานนี้ทางโซเชียลทุกคนก็รอนานมาก
ครับ
ค่ะ
ทางทีมงานเราในเมืองไทยก็รอ standby กันเป็นชั่วโมงว่าตกลงมันจะยังไงฮิลลารี
อ่า
อือฮึ
หรือว่าทรัมป์ คือในใจเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นว่าคะแนนเนี่ยยังไม่ถึง 270 ของทรัมป์ก็เลยคิดว่า
ครับ
อือฮึ
ฮิลลารีน่าจะได้
ค่ะ
อีกนิดนึงนะ เอาละฮะตอนนี้หลังจากที่ประกาศว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยก็ มีคนนะฮะออกมา คุยกันเยอะมากเกี่ยวกับกระแส
ค่ะ
คนที่สนับสนุนทรัมป์ก็ดีใจเป็นอย่างมาก
ครับ
คนที่สนับสนุนฮิลลารีก็เสียใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน
อือฮึ
อ่า
นะครับก็ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ขอพูดนิดนึงว่าเขาพูดว่าอะไรเขาบอกขอบคุณผู้สนับสนุนที่มาร่วมกันรอลุ้นผลคะแนน ย้ำถึงเวลาแล้วที่สหรัฐจะเยียวยาบาดแผลจากความแตกต่างทำงานร่วมกันและร่วมเป็นหนึ่งเดียว ทำงานร่วมกันเพื่อประเทศและยังบอกว่าทาง ฮิลลารีคลินตันเนี่ยได้โทรมาแสดงความยินดีแล้วนะครับ
อือฮึ
ก็เลือกตั้งครั้งนี้เหมือนเป็นการตอกย้ำชัยชนะของทรัมป์และก็ความพ่ายแพ้ของโพลนะขอบอกเลย กระแสแรก เลยบอกดีกว่าว่า เป็นอย่างที่เราคิดกันไว้
ครับ
มีกลุ่มหลายกลุ่มซึ่งคิดว่าอ๋อไม่เอาอะทั้งทรัมป์ทั้งฮิลลารีไม่ไปเลือกตั้งดีกว่า
ฮะ
มีคนนอนหลับทับสิทธิ์เยอะมากในครั้ง
อืม
ค่ะ
นี้
ครับผม
สองก็คือว่าคนที่คิดว่าฮิลลารีได้แน่นอน ก็ไม่ออกไปเลือกตั้ง เหมือนกรณี
อือฮึ
Brexit อังกฤษอย่างที่คิดกันไว้ว่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็คือ เก็งว่าฮิลลารีน่าจะได้ แต่ปรากฏว่าเป็นโดนัลด์ทรัมป์
อือฮึ
นะครับเช้าวันนี้นะเรามาฟังความรู้สึกนะจากคนไทยที่อยู่ที่อเมริกากันบ้างดีกว่า ว่าเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง เราจะพูดคุยกับนะครับนักข่าวผู้สื่อข่าวนะครับ ตัวท็อปเลยของอเมริกาในขณะนี้นะคุณโอ๊ตวิทิชัยซึ่ง อยู่กับเราไลฟ์ในเช้านี้จากนครนิวยอร์กอรุณต้องใช้คำว่าอรุณสวัสดิ์หรือว่า Good evening ดีครับคุณโอ๊ตอรุณสวัสดิ์ครับ
Good evening ครับ ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มที่นิวยอร์กครับ
Good evening <chuckles>
2 ทุ่มนะ
สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ
ค่ะ
อรุณ
สวัสดีครับแจ็คธัญญาวูดดี้
สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้ต้องขอบอกว่าที่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
หลังจากที่มีการประกาศข่าวไปแล้วเมื่อวานก็กระแสในเช้าวันนี้ก็ประมาณว่าโอ้โหเป็นเรื่องโจ๊กซะมากกว่านะฮะว่าแหมเห็นไหมทรัมป์ไม่น่าได้สุดท้ายก็ได้จนได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ที่อเมริกา
ฮะ
ผ่านไปแล้วเกือบวันหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ
เนาะ ค่ะ ตอนนี้ที่ได้ยินมานะครับคือ มีการประท้วงอยู่ในหลาย ๆ ที่เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนิวยอร์กเนี่ยซึ่งมีประชากร ที่เป็นเดโมแครตเนี่ยมากกว่ารีพับลิกันเนี่ย2 ต่อ 1เลย เพราะฉะนั้นมีการประท้วงอยู่
ค่ะ
เต็มเมืองเลยตอนนี้
อ
โอ้โฮ
เห็นล่าสุดืที่นิวยอร์กตอนนี้ก็ยังประท้วงอยู่ชิคาโกด้วยใช่
ม
ใช่เพิ่งจะเริ่มตามหัวเมืองใหญ่
ไหมฮะ
ๆ ที่เป็นเดโมแครตเนี่ยประท้วงอยู่เพราะว่าทรัมป์ชนะเข้ามาในคราวนี้เนี่ยด้วยโหวตของประชาชนผิวขาวตามชนบทซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยของครอบครัวธัญญาเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคือหลังจากที่ทราบผลคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่อเมริกาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ก็คุณแม่ ใช่ค่ะคือตัวคุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยอะไรหรอกคุณพ่อเขาเฉยๆเขาไม่ค่อยจะแบบรู้ร้อนรู้หนาวอะไรแต่สำหรับคุณแม่เนี่ยคือเขาเป็นชาวอเมริกันไงคะเขาก็จะบอกว่าคือเหมือนเขาเบื่อกับ
ครับ อืม
การปกครองเดิมๆเขาก็เลยคนอเมริกันเนี่ยเขาก็เลยอยากที่จะได้อะไรใหม่ๆ
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าก็มีหลายคนที่ไม่ชอบ รัฐบาลชุดเดิมแล้วก็ไม่ได้ชอบทรัมป์ด้วยก็คือก็อย่างที่วูดดี้บอกก็จะนอนหลับทับสิทธิ์ไปเลย
อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็คือหลายๆคนเขาก็ดีใจที่ทรัมป์ได้
อืม
อืม
บางคนก็แล้วแต่นะความรู้สึกคนแต่ว่าอยากถามคุณโอ๊ตนิดนึงอะค่ะคือการที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นเนี่ยมันตอบโจทย์ของคนอเมริกันแล้วสำหรับคนทั่วประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าทั่วโลกเนี่ยมีผลยังไงบ้างอะคะ
เดี๋ยวอันนี้ขอพูดเป็น 2 ประเด็นครับ อย่างประเด็นแรกเลยเมื่อกี้ที่ธัญญาเพิ่งพูดถึงคือ มันเคยมีการวิจัยที่พูดเอาไว้ว่า ถ้าเกิดใครที่อยู่ในเป็นนักการเมืองมาเกิน 16 ปีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากมากเลยที่จะกลายเป็นประธานาธิบดี เพราะว่าเขาจะมีประวัติเยอะมากก็จะถูกสาวตั้ง
อือฮึ
อืม
ภายในเกิน 16 ปีเนี่ยฮิลลารีเนี่ยเป็นมา 30 ปีแล้วเพราะหมายถึงว่าอยู่ในวงการการเมืองเนี่ยมา 30 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นคนก็จะเบื่อเขาคนต้องการความ
อืม
อืมๆ
เปลี่ยนแปลง
อือ
อืม
ถูกไหม
ฮึ
อ่ะกรณีต่อไปกรณีที่ว่าคนส่วนใหญ่เลือกทรัมป์หรือเปล่า เอาจริงๆตอนนี้เราต้องรอดูนิดนึง เพราะดูเหมือนแล้วว่า popular vote เนี่ย จะเป็นของฮิลลารีคลินตันอาจจะชนะด้วยซ้ำแต่ว่าระบบของอเมริกาเนี่ยมันจะชนะกันด้วย electoral vote
ครับ
อือฮึ
ซึ่งทรัมป์เนี่ยชนะ electoral vote เพราะฉะนั้นต้องดูกันนิดนึงว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าคนอเมริกันเป็นอย่างนี้คนอเมริกันเหยียดสีผิวหรืออะไรเงี้ยเพราะมันชนะกันจริงๆเนี่ยมันชนะกันที่ 2 รัฐคือเพนซิลเวเนียกับ ฟลอริดาซึ่ง
ครับ
ชนะกันไม่เกิน 1%ถูกไหมเราพูดถึงคนจำนวนไม่ถึงแสนซะด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวต้องรอดู
อืม
number นิดนึงก่อนที่จะด่วนสรุปว่าคนอเมริกันเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนหมายถึงว่าคุณโอ๊ตก็มันจะบอกว่ามันอาจจะกลายเป็นว่าฮิลลารีอาจจะคว้าชัยชนะกลับมาได้อย่างเงี้ยเหรอ
อือฮึ
ไม่คือระบบที่เนี่ยมันเป็น Republic มันโหวตกันสองมันเหมือนกันเป็นโหวตและโหวตสองชั้นไงถูกไหม
ครับ
อา
ทุกคนออกไปโหวต popular vote เนี่ยแต่ละ state แต่ละ
ครับ
state เนี่ยก็
แต่ละรัฐนี่ก็จะมีการโหวตกันก่อนถูกไหมล่ะฮะว่าแต่ละรัฐนี่จะเลือกใครถูกไหม
เขาจะเลือกแล้วว่าชนะเนี่ยมันจะชนะ electoral vote มันไม่ได้ชนะ popular vote แต่อย่างสมมตินิวยอร์กอย่างเงี้ย มีประชากรประมาณ 20 ล้านไปโหวตแล้วฮิลลารีชนะ
ครับ
แต่ว่าชนะเนี่ยจะชนะด้วยการเก็บคะแนนเป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันต้องไปเก็บกันที่
อืม
electoral vote แล้วนิวยอร์กเนี่ยมีอยู่
อืม
29 เสียง
อืม
ใครถึง 270 ก่อนก็ชนะ แต่ข้างล่างเนี่ยไม่ว่าคุณจะชนะแค่เสียงเดียว คุณก็จะได้ electoral vote ขึ้นทั้งหมด 29 เสียงของนิวยอร์กไปเลย
อืม
อืม
มันเป็นการชนะยกเข่งอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้ว่าฮิลลารีเนี่ยจะชนะเสียงของคนส่วนมาก แต่ว่า electoral vote แพ้
อืม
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 ค่ะ
อ่า คนไทยพี่น้องชาวไทยที่อเมริกาตอนนี้เนี่ยกระแสเป็นยังไงบ้างครับคุณโอ๊ต
ก็คนไทยก็มีทั้งเชียร์ฮิลลารีเชียร์ทั้งทรัมป์นะครับ แต่ทีนี้ปัญหามันจะอยู่ที่ทรัมป์เนี่ยเขาพูดเอาไว้เยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่อง การกำจัดคนอพยพที่ไม่ถูกกฎหมาย
อืม
ถ้าภาษาบ้านๆอย่างเราก็เรียกว่าพวกโรบินฮูดอะไรทั้งหลาย
อืม
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อา
ทีนี้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่นี่โดยไม่ถูกกฎหมายอย่างเงี้ยก็จะต้องเกิดอาการระวังตัวนิดนึงแต่ด้วยระบบอเมริกามันเป็นระบบสองชั้นอีกเหมือนกัน คือมีระบบรัฐบาลใหญ่ รัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่น
อืม
ในนิวยอร์กอย่างเงี้ย รัฐบาลท้องถิ่นเขาจะปกป้องพวกโรบินฮูดอย่างเงี้ยมาก เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งแตกตื่นไปนะครับ
อืม
เรามีกฎหมายคุ้มครองคนในเมืองอยู่ แต่
อืม
อือฮึ
ว่าถ้าออกไปนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องระวังตัวนิดนึงเรายังไม่รู้ว่าเขาจะพูดจริงตามที่สัญญาไว้หรือเปล่า แต่ว่าก็ช่วง
อ๋อ
อืม
นี้ระหว่างช่วงนี้จนถึงช่วงที่จะออกกฎหมายใหม่ มันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวนิดนึง แต่ว่าถ้าอยู่ในนิวยอร์กหรือว่าอยู่เมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่อนข้างจะรับการคุ้มครองพอสมควร
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยหลังจากที่มีการประกาศว่าทรัมป์ได้เนี่ยก็คงมีคนเสียใจมากว่าฮิลลารีคลินตันไม่ได้ชัยชนะรวมไปถึงคนในวงการหลายคน
ใช่คนในวงการบันเทิงนี่คือแบบว่าร้องไห้เศร้ากันเลยใช่ไหมครับพี่
ก็คือคนคือ
คนที่ back ฮิลลารีนะใช่ไหม
ฮอลลีวูดเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ฮอลลีวูดเนี่ยสนับสนุนฮิลลารีอยู่แล้วเมื่อวันก่อนหน้าเลือกตั้งวันเดียวเองอ่ะมาดอนน่าออกมาเล่นคอนเสิร์ตฟรีอ่ะคุณคิดดูบัตรปกติมาดอนน่าจะบัตรแพงมาก ออกมาเล่นคอนเสิร์ตฟรีที่วอชิงตันสแควร์พาร์คเพื่อจะ
อืม
อืม
สนับสนุนฮิลลารีคลินตันอย่างเงี้ยแล้วบอกล่วงหน้าแค่
อืม
15 นาทีอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วเมื่อวานนี้ผมก็ไปประจำอยู่ที่
ค่ะ
headquarter ของฮิลลารีก็มีแคทตี้เพอร์รี่ออกมา
ครับ
สนับสนุนฮิลลารีคลินตันอย่างเงี้ยก็คงก็เสียใจไปตามๆกันเพราะมัน
ครับ
อืม
เส้นยาแดงผ่าแปดมาก
อือฮึค่ะ
อืม ก็คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราว่าสังเกตนะฮะก็คือคนในนอกอเมริกาเนี่ยก็จะพูดเหมือนกับว่าอ่ะทรัมป์ได้ก็ดีถือว่าเป็นสีสันใหม่นะฮะ
อืม
ฮิลลารีไม่ได้ก็ดีเพราะเป็นระบอบเก่าควรจะต้องจบไปซะอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าในอเมริกาเนี่ยความรู้สึกแตกแยกมันหนักขนาดไหนก็เลยต้องถามโอ๊ตในเช้าวันนี้แหละคือมันเริ่มมีการประท้วงกันมากขึ้นคุณจับได้ไหมว่าอีกวันสองวันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะแน่นอนพรุ่งนี้เนี่ยทางทรัมป์เองก็จะได้มีโอกาสไปเจอกับประธานาธิบดีบารักโอบามาที่ทำเนียบขาวถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่
น่า
ใช่คุณอันนี้เป็นเรื่องที่คนไทยน่าจะเข้าใจค่อนข้างดีมันเหมือนเหลืองแดงของเรานั่นแหละ
ค่ะอือฮึ
อืม
มันเขาแต่ของเขามันแบ่งแยกกันมานานแล้วถูกไหม
อืม
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนจะยังรับไม่ได้อยู่
อืม
อืม
จนกระทั่งไปจนถึงวันที่เข้าสถาปนาตัว ต้นปีหน้านี่เลยคุณลองคิดดูแล้วกันว่าเดี๋ยวฮิลลารีก็ต้องไปเจอกับทรัมป์ในงานสาบานตัวถูกไหมเพราะเขาเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง
อืม
บิล คลินตันก็ต้องไป
ครับ
บารักโอบามามิเชลโอบามาโจไบเดนพวกนี้นี่หาเสียงแบบว่าสาดเสียเทเสียกันมากแต่ต้องไปประชุมกันและเชิดชูทรัมป์ในวันสถาปนาตัว
อืม
ดูวันนั้นนะสถานการณ์มันจะ awkward ขนาดไหน
มันจะแปลกๆใช่ไหม
เชิดชู
อืม
มันจะทะแม่ง
ธรรม
แปลกมาก
ทะแม่ง คือขอบอกเลยว่าเมื่อวานนี้พอเราฟังทางบารักแล้วก็ฮิลลารีคลินตันพูดหลังจากที่ทรัมป์ได้ชัยชนะเราก็รู้สึกว่า
จะทำแม่ง
ก็นักการเมืองเราก็เข้าใจ
<laughs> ครับผม
นะก็ต้องเดินหน้ากันต่อถูกไหม
อืม
เออ
เราคิดว่าต่างฝ่ายต่างต้องเตรียมคำพูดนานพอสมควรไหมครับโอ๊ตก่อนที่เขาจะออกมาประกาศ
ใช่
ดังที่เราได้ฟังกันเนี่ย
จริงๆนะเมื่อคืนนี้รออยู่ที่ฮิลลารีคลินตัน headquarter เนี่ยสำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่จนถึงตีหนึ่งครึ่งจนไม่ไหวไปตั้งแต่6 โมงเพราะว่าใช่
โอ๊ตเหรอฮะโอ๊ตเหรอ อ๋อ
ใช่เราไป ผมไปบุกที่นั่นเลยอะแล้วก็รออยู่นานมาก
อืม
แล้วนางไม่ออกมานางให้ chairman ออกมาเพราะว่าปกติเนี่ยถ้ายังไม่ออกมาก็แปลว่ายังไม่ยอมรับถูกไหม
อืมอืม
แล้วนางเพิ่งจะออกมาตอนกลางวันวันนี้เพิ่งออกมายอมรับว่าโอเคฉันพ่ายแพ้แล้วนะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะเพราะปกติตอนคืนเดียวก็จะรู้ทันทีแล้วก็จะออกมาแบบแสดงความยินดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ท
งั้นก็
อืม
อาจจะต้องทำใจ
รัมป์น่ะออก
งานก็เป็นไปได้อาจจะไม่ได้ทำใจแต่อาจจะคิดว่าเดี๋ยวก่อนนะเรายังไม่ชัวร์100%ใช่ไหม
นานหน่อยเนาะ ตั้งตัว
ใช่
หรืออาจจะยังไม่ยอมรับการตัดสินเพราะว่า
อืม
สิ่งที่ฮิลลารีกล่าวเนี่ยมันถือว่าเป็นการยอมรับว่าทรัมป์ก็ถือว่าจะได้ชัยชนะแต่ว่าลึกๆแล้วก็ยังมีความรู้สึกแอบเสียใจแล้วก็เหมือนฝังใจ มากพอสมควรถูกไหม
ไอ้เรื่องกล่าวเนี่ยนะมันคือเขาเตรียม speech ไว้2อันอยู่แล้วเขาเตรียม
อืม
ครับ
ตัวไว้แล้วแต่ว่าไอ้เรื่องจะออกมาตอนไหนเนี่ยสิ่งสำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกล่าวเนี่ยผมว่าเขาเตรียมไว้แล้วล่ะว่าอันนึงแพ้อันนึงชนะแล้วอันไหน
อืม
อืม
อัน เหตุการณ์มันเป็นยังไงแล้วก็ออกมาตอนนั้นเนี่ยแต่ที่นาง
ครับ
อืม
ไม่ออกมาจนกระทั่ง ท้ายสุดเลยเพราะเขาดูว่าเพนซิลเวเนียเนี่ยคือสุดท้ายเลย <coughs> ประมาณตีหนึ่งกว่าเนี่ยพอ
ครับ
เขาประกาศเพนซิลเวเนียปุ๊บก็เป็นอันว่ายอมแพ้
อืมอีก
อืม
อ๋อ
นิดนึงอันนี้เราตัดไปดูภาพของลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์หน่อยมันเป็นประเด็นอย่างมากเมื่อวานนี้พอโดนัลด์ทรัมป์ลงมาประกาศพร้อมกับภรรยาเมลาเนีย
ครับ
ว่าที่สตรีหมายเลขหนึ่งของอเมริกาเนี่ยก็ลูกชายชื่ออะไรนะครับโบ๊ท
จำไม่ได้เหมือนกันนะครับลูกๆเขาเยอะเหลือเกิน
บารอนบารอนปะบารอน
บารอน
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 เนี่ยคือ โทษทีคนอเมริกาเขามีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างเมื่อวานนี้
อา
เกี่ยวกับลูกชายของทรัมป์เนี่ยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะนานๆจะได้ออกสื่อทีแล้วเมื่อวานนี้ช็อตยืนอยู่ข้างพ่ออยู่นานมาก
คือ ปกติเท่าที่รู้นะพวกนักการเมืองเนี่ยเขาจะเอาลูกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย แบบว่าเก็บเอาไว้ไงไม่เอามาออกไม่เอามาสืบเพราะจะ
อืมอืม
กลัวถูก attack อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานนี้ก็เป็นเห็นเป็นครั้งแรกที่แบบออกมายืนอยู่ข้างหน้าเลยก็คงอยากจะ present ให้เห็นว่าเป็น Family Man อะไรอย่างเงี้ยแล้วคำพูดของเขาเมื่อวานที่ออกมาก็เป็นคำพูดที่ soft กว่าปกติ
อืม
พยายามที่จะเป็นประธานาธิบดีของคนทุกคน
อืม
อืม
ตอนนี้คือสำหรับคนที่สนับสนุนฮิลลารีเนี่ย
อ๋อ
ความหวังที่ว่า จะเป็นไปได้เนี่ยคือว่าอยากให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการแสดงละครหมดเลยและตอนนี้
อืม
จะกลายเป็นโดนัลด์ทรัมป์ ที่เป็นคนที่ปกติ
อืม
อา
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เป็นเดโมแครตมาก่อน
อืม
อืม เมื่อวานนี้มี
ผมเคยเจอโดนัลด์ทรัมป์เขา nice เขาน่ารักภรรยาเขา nice เขาน่ารักเป็นคนปกติมากแต่พอมาหาเสียงปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมันต้องมาสวมโข
เออ
อืม
นอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่ให้คนเลือกเขาอย่างเงี้
เออ
ไม่
ยแต่พอเลือกขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ใช่
ทรัมป์ก็เคยไปเล่นมวยปล้ำด้วยนะพี่เคยดูใช่ไหมครับ
<laughs> อันนั้นเขาเป็นนักธุรกิจเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะหาสร้าง branding ของเขาอยู่
ไม่แต่เราก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าคำพูดที่ออกมาจากปากทรัมป์เนี่ยเมื่อ
อืม
อืม
วานเนี่ยมันช่างต่างจากช่วงหาเสียงแน่นอนมันก็เลยเกิดคำถามในใจว่า
ใช่
the real Trump หรือว่าทรัมป์ตัวจริงคือช่วงที่หาเสียงหรือว่าหลังจากนี้ไปคุณว่ายังไง
อือฮึ
สำหรับประชากรโลกและประชากรอเมริกาผมว่าขอให้เป็นอย่างนั้นครับทุกอย่างที่ผ่านมาขอให้เป็นหัวโขนหมดและต่อจากนี้ไปขอให้เป็นโดนัลด์ทรัมป์ที่ มีความมีสติ มีฝีปากที่ใช้ไปในทางที่เป็นประโยชน์ต่อชาวโลก
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
ก็ต้องขอใช้คำที่ ทุกๆคนที่อเมริกาโดยเฉพาะนักการเมืองใช้กันในช่วงนี้ก็คือ God bless America ขอให้พระเจ้าคุ้มครองอเมริกาด้วยละกันนะครับขอบคุณครับคุณโอ๊ตครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
จาก
มากค่ะ
คุณโอ๊ตครับผม
นครนิวยอร์กเลยนะที่ไลฟ์คุยกันในเช้าวันนี้อัปเดตกัน